สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับและในสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็จะมาพูดถึงเรือรบของรัสเซียนะครับมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับที่พวกมันจะมีโอกาสประจำการในกองทัพเรือไทยครับโดยแต่ก่อนนะครับคุณผู้ชมรัสเซียนั้นก็เคยได้เสนอเรือฟริเกตชั้นแอดมิรากิโกโลวิชให้ไทยมาแล้วครับในปี สองพันสิบเก้า แต่ในวันนี้แอดมินไปเจอเรือคอร์เวตใหม่ของรัสเซียโดยแอดมินเห็นว่ามันน่าสนใจดีครับเพราะว่ามันเป็นเรือชั้นคอร์เวตเท่านั้นแต่ว่าเขี้ยวเล็บของมันนั้นดุดันเอาเรื่องตามสไตล์รัสเซียเลยครับและค่าตัวของมันก็น่าจะถูกกว่าเรือชั้นแอดมิรากิโกโลวิชด้วยครับและในวันนี้แอดมินก็จะเอาข้อมูลของเรือชุดนี้มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันนะครับ และสำหรับเรือลำนี้นะครับคุณผู้ชมมันเป็นเรือคอร์เวตชั้น Steregushchiy Class ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นเรือรบหลากหลายบทบาทโดยทั่วไปแล้วจะใช้สำหรับการลาดตระเวนตามแนวชายฝั่งสามารถปฏิบัติการโจมตีและป้องกันภารกิจทางทะเลได้อย่างอิสระครับพวกมันมีความคล่องตัวสูงสามารถต่อตีเป้าหมายได้หลากหลายประเภทเช่นเรือดำน้ำอากาศยานและเรือรบผิวน้ำครับตัวเรือได้รับการออกแบบด้วย Stealth Technology โดยเน้นลดการถูกตรวจจับจากฝ่ายตรงข้ามทั้งลดการแผ่รังสีความร้อนและลดการสะท้อนของเรดาร์และลดเสียงครับโดยเรือเหล่านี้นะครับมีระวางขับน้ำสูงสุด สองพันสองร้อย ตันความยาว หนึ่งร้อยห้า เมตรความกว้าง สิบสาม เมตรและสามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ ยี่สิบเจ็ด นอตสามารถบรรจุลูกเรือได้ หนึ่งร้อย นายมีพิสัยปฏิบัติการที่ เจ็ดพันสี่ร้อย กิโลเมตรที่ความเร็ว สิบสี่ นอตครับ เรือชั้น Steregushchiy Class ติดตั้งปืนใหญ่หัวเรือแบบ เอ หนึ่งเก้าศูนย์ ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตรซึ่งมีระยะยิงไกลมากกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรสำหรับบทบาทต่อต้านเรือรบผิวน้ำเรือชนิดนี้ติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านเรือรบแบบ เค เอส สามสิบห้า จำนวน แปด ท่อยิงซึ่งขีปนาวุธเหล่านี้สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรนอกจากนี้มันยังสามารถอัปเกรดให้ติดตั้งขีปนาวุธร่อนโจมตีทางบกแบบคาลิบ เอ็น เค ได้ครับ นอกจากนี้ยังมีแท่นยิงแนวตั้งแบบ วี แอล เอส จำนวน สิบสอง เซลล์สำหรับขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศแบบ เอส สามร้อยห้าสิบ และมีระบบป้องกันระยะประชิดชั้นยอดอย่างปืนกล เอ เค หกสามศูนย์ เอ็ม แบบ หก ลำกล้องขนาด สามสิบ มิลลิเมตร สอง แท่นยิง ซึ่งปืนชนิดนี้สามารถยิงด้วยความเร็วมากถึง ห้าพัน นัดต่อนาที และมีระยะยิงไกลสุดที่ ห้า กิโลเมตรครับ สำหรับบทบาทต่อต้านเรือดำน้ำนั้นมีแท่นยิงตอร์ปิโดขนาด สามร้อยสามสิบมิลลิเมตร สองชุดสำหรับตอร์ปิโดแบบภากิต เอ็น เค ซึ่งมีจุดเด่นตรงที่สามารถโจมตีทั้งเรือดำน้ำของศัตรูและสามารถยิงทำลายตอร์ปิโดที่พุ่งเข้ามายังเรือรบของฝ่ายเราได้ครับและสำหรับเรือรบลำเล็กรุ่นนี้นะครับคุณผู้ชมมันยังสามารถนำพาเจ้าเฮลิคอปเตอร์แบบ เค เอ ยี่สิบเจ็ด ไปได้ด้วยหนึ่งลำครับซึ่งสามารถใช้เฮลิคอปเตอร์แบบนี้นะครับในสำหรับภารกิจลาดตระเวนหรือว่าต่อต้านเรือดำน้ำของฝ่ายศัตรูได้ครับโอ้โหคุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าเรือรบรุ่นนี้นะครับมันจะตัวเล็กแต่ว่าหมัดของมันนั้นสุดที่จะหนักหน่วงจริงๆครับและแอดมินก็เชื่อว่าเรือรบรุ่นนี้เป็นที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับใครหลายคนซึ่งแอดมินก็อยากจะถามคุณผู้ชมทุกท่านว่าคุณผู้ชมอยากจะให้มีเรือรบของรัสเซียเข้าประจำการในกองทัพเรือไทยหรือเปล่านะครับอย่างไรก็แล้วแต่ก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับโดยความคิดเห็นส่วนตัวของแอดมินนะครับถึงแม้ว่าเรือรบของรัสเซียนั้นจะมีโอกาสเข้าประจำการในกองทัพเรือไทยไม่มากนักแต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเลยครับเพราะว่ากองทัพเรือไทยเองก็เคยได้เอาปืนเรือของรัสเซียนะครับมาติดบนเรือรบของเราแล้วเช่นกันครับและสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปชวนคุยกันเท่านั้นนะครับโดยกองทัพเรือนั้นก็ยังไม่มีแผนการที่จะซื้อเรือรบใดๆในช่วงนี้นะครับก็เนื่องด้วยว่าจากสถานการณ์โควิดในปัจจุบันนั่นเองครับและถ้าเกิดว่ามันหมดสถานการณ์โควิดไปนะครับแล้วก็เราอยู่ในช่วงภาวะเศรษฐกิจดีๆนะครับแอดมินก็คาดว่าจะเห็นกองทัพเรือจะได้ขยับขยายตัวกันบ้างนะครับและสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยครับแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินคนนี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ